โอเค สวัสดีครับผม วันนี้จะมาสอนวิธีการโอน USDT จาก FT Trading จะเป็นเว็บตัวนี้นะครับ โอนจาก FT Trading ไปที่ Bitkub จะมีวิธีการแบบไหนนั้นไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเข้ามาที่ Bitkub ก่อน หลังจากนั้นก็เข้ามาที่ Wallet เลยนะครับ เข้ามาที่ Wallet เลย หลังจากที่เราเข้ามาที่ Wallet แล้วหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นของพี่น้องชาวไทยนะ มาถามผมวิธีการโอนทำยังไง หลังจากนั้นเราก็เลื่อนมาที่ USDT เนาะ เลื่อนเข้ามาที่ USDT เลย หรือว่าเหรียญ Tether เลยเนาะ <laughs> หลังจากนั้นคลิกเข้าไปที่คำว่าฝาก ถ้าหากว่าเราอยากโอนจาก FT Trading มา เราก็จะคลิกเข้าที่ฝาก ถ้าหากว่าเราอยากถอน หรือว่าเราอยากโอนไปที่ FT Trading เราก็คลิกถอน หลังจากที่เราคลิกฝากแล้ว มันก็จะมาประมาณหน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็คลิกเข้าไปที่ BSC หรือ Binance Smart Chain หรือ BEP20 เพราะว่าใน FT Trading มันจะรองรับแค่ BEP20 นี่เท่านั้น หลังจากที่เราคลิกเข้ามาที่ BEP20 เราก็จะมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถสแกนโค้ดได้ แต่ว่าในที่นี้เราก็จะคัดลอกเอารหัสพวกนี้ เราจะคัดลอกเอารหัสพวกนี้ หลังจากที่เราได้รหัสพวกนี้แล้ว เราก็จะ Copy เอานะครับ นี่คือ หลังจากที่เราได้ Copy เอารหัสตัวนั้นแล้ว เราก็จะเข้ามาที่กระเป๋า Wallet ของ FT Trading นะ เข้ามาเลย จากนั้นเราก็เข้ามาที่ Withdraw หรือว่าถอน ถ้าเราอยากเติมเราก็จะเข้ามาที่นี่นะครับ แล้วก็ Copy ลิงก์ตัวนี้ไปใส่ใน Bitkub แต่ว่าผมจะถอน ผมก็เข้ามา Withdraw โอเค หลังจากนั้นคลิกเข้าที่ BEP20 เลย จากนั้นเข้าไปที่จำนวนเงิน เราใส่จำนวนเงินเลย ยกตัวอย่างผมจะโอนประมาณ 43 เหรียญ ผมก็ใส่เลย 43 เหรียญ มันก็จะเสียค่าธรรมเนียมนะทุกคน ไม่รู้ว่าประมาณ 1 เหรียญ ประมาณนี้แหละ หลังจากนั้นก็ Copy ลิงก์ที่เรา Copy มาวางใส่ โอเค อันนี้ก็เขียนยังไงก็ได้นะ หลังจากนั้นไปเอารหัส 2FA เอารหัส 2FA มาวางใส่ โอเค หลังจากนั้นก็ถอนได้เลย โอเคเนาะ ทีนี้เราก็ถอนได้เรียบร้อยแล้วนะครับ